สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูภาณุพงศ์ เหล็กเกตุในรายวิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ในเรื่องของเทคโนโลยีและความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ อี พี สอง ซึ่ง อี พี หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะในสองเรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของความหมายของเทคโนโลยีและเทคโนโลยีที่มีผลต่อสุขภาพสำหรับ อี พี สอง นี้ก็จะมาเรียนรู้กันในสองเรื่องก็คือเรื่องของความหมายของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์และความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับความหมายของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ก่อนเลยว่ามันคืออะไรนะครับ สำหรับความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับหมายถึงการนำเทคโนโลยีไปใช้ในการรักษาพยาบาลการวินิจฉัยและการรักษาโรคเช่นการผลิตอินซูลินสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบชนิด บี การรักษาโรคการวินิจฉัยโรค โดยใช้เครื่องตรวจวินิจฉัยโรคเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ที ซี สแกนเพื่อใช้ตรวจสอบอวัยวะภายในของมนุษย์การใช้อวัยวะเทียมเช่นไตเทียมหัวใจเทียมเพื่อช่วยรักษาบำบัดให้มนุษย์เนี่ยมีอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์นั่นเองนะครับเรามาต่อกันในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพ เมื่อเทคโนโลยีนะครับมันมีความทันสมัยเนี่ยผู้บริโภคก็หันมาให้ความสนใจในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการตรวจสุขภาพประจำปีก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นการตรวจหามะเร็งในระยะแรกก็มีความตื่นตัวมากขึ้นเทคโนโลยีด้านการแพทย์ที่นำเข้ามาใช้ในการรักษาเนี่ยมันจะทำให้ลดอัตราความเสี่ยงต่อการสูญเสียได้นะครับแต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดหรือว่าขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตแล้วก็จะทำให้เกิดผลเสียได้เช่นกันนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างนะครับ ของเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นนะครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นเนี่ยอันแรกเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการจัดฟันนะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ได้รับความนิยมทุกเพศและก็แทบทุกวัยโดยเฉพาะวัยเด็กนะจนถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยที่ต้องการจัดฟันให้มีลักษณะสวยงามถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเปลี่ยนแปลงใบหน้าเมื่อเทียบกับการทำศัลยกรรมตกแต่งประเภทอื่นนะครับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการจัดฟันก็จะมีดังนี้นะครับข้อดีในการจัดฟันหนึ่งเลยจะทำให้การบดเคี้ยวอาหารเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ สามารถย่อยอาหารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สองทำให้ปัญหาต่างๆทางทันตกรรมเนี่ยลดลง ข้อที่สามมีความสวยงาม การจัดฟันเนี่ยจะทำให้ฟันเนี่ยเรียงตัวสวยงาม เป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองนะครับสำหรับข้อเสียในการจัดฟันนะครับหนึ่งเลย ฟันผุเหงือกอักเสบ เนื่องจากอะไร เนื่องจากการที่เรามีเครื่องจัดฟันอยู่ในช่องปากใช่ไหมครับ มันจะทำให้การทำความสะอาดฟันของเราเนี่ยเป็นไปได้ยากนั่นเองนะครับ สอง อาการแพ้สารที่เป็นส่วนประกอบในเครื่องมือในการจัดฟันนะครับ สาม อาการเจ็บ อันนี้จะพบได้เกือบทุกคนที่จัดฟันนะครับ อาการเจ็บนี้เนี่ยมักจะเกิดจากการเคลื่อนที่ของฟันนั่นเองนะครับ สี่ อาการปวดข้อต่อนะครับของขากรรไกรนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างการจัดฟันนั่นเอง และห้านะครับ ฟันตายหรือว่ารากฟันมีการละลายตัว อันนี้จะพบได้ไม่บ่อยนักในผู้ที่มีการจัดฟันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดู เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีผลต่อสุขภาพของวัยรุ่นนะครับ ตัวที่สองกันเลยนะครับ นั่นก็คือการใช้คอนแทคเลนส์นะครับ คอนแทคเลนส์เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีการคิดค้นขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาสายตาที่ผิดปกติ เช่น สายตาสั้น สายตาเอียงนะครับ เช่นเดียวกันกับการใช้แว่นนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นพลาสติกรูปวงกลมนะครับ ที่มีลักษณะบาง มีความโค้ง จำเพาะทำจากพลาสติก ออกแบบมาเพื่อใช้วางบนกระจกตา นอกจากนี้คอนแทคเลนส์เนี่ยก็ยังอาจมีประโยชน์ในการใช้รักษาโรคของกระจกตา หรือว่าโรคของผิวหน้า ดวงตาบางชนิดได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ อันที่สามที่ครูจะพูดถึงนั่นก็คือ การทำศัลยกรรมเสริมความงามและแก้ไขความพิการนั่นเองนะครับ ในการทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่นิยม กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมเสริมความงาม ในการทำศัลยกรรม ควรทำเมื่อเราเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นช่วงที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านร่างกายเนี่ยใกล้เคียงกับวัยผู้ใหญ่ การทำศัลยกรรมเนี่ยจึงไม่มีผลกระทบใดๆต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ร่างกายโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความสวยงามอยู่แล้ว การทำศัลยกรรมเนี่ยเราควรทำเพื่อแก้ไขความพิการเท่านั้นนะครับ วัยรุ่นที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าหากว่าจะต้องการทำศัลยกรรมเนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ปกครอง มิเช่นนั้นนะครับ แพทย์เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถผ่าตัดให้ได้นะครับ เนื่องจากมันผิดบัญญัติแพทยสภานั่นเองนะครับ วัยรุ่นเนี่ยจะเป็นวัยที่มีความสดใสสวยตามธรรมชาติใช่ไหมครับนักเรียน วัยรุ่นเนี่ยก็ควรเนี่ยวัยเราเนี่ยก็ควรพอใจกับความงามนะครับนี้ไม่ต้องรีบร้อนที่จะทำศัลยกรรมตามกระแสนิยมนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีความสวยมีความงามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูก็อธิบายไปแล้วเนาะในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ ที่มันมีผลต่อสุขภาพของตัวนักเรียนเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วย สาม อันใช่ไหมครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องการจัดฟัน เรื่องที่สองคือเรื่องของการใช้ คอนแทคเลนส์ และเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมความงามนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรนะครับ นักเรียนก็สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอเนื้อหานี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จบแล้วนะครับในเรื่องของ เทคโนโลยีและความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับ จบละ อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดใน อี พี นี้กันนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดใน อี พี นี้นะครับ หนึ่ง นะครับ ความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์มีความหมายว่าอย่างไร ข้อสอง จงบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการจัดฟันมานะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งตามช่องทางที่ครูได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ